สนับสนุนรายการโดย True Corporation Gourmet and Cuisine
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ปัจจัยต่างประเทศโดยเฉพาะการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะมีผลอย่างมากค่ะต่อทิศทางตลาดเงินรวมไปถึงตลาดทุนของบ้านเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
และยิ่งผลประกอบการไตรมาสแรกของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาบางสาขาบางหุ้นหลักทรัพย์เนี่ยบางตัวดีบางตัวยังไม่ดี
อืม
ตรงนี้นะคะรวมไปกับปัจจัยต่างประเทศจะมีผลต่อการลงทุนในหุ้นในช่วงไตรมาสที่ 2 หรือว่าในช่วงที่เหลืออย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะคุณจารุทัศน์ไปสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ใครที่กำลังเป็นนักลงทุนนะคะกำลังลังเลค่ะว่าจะซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนเข้าหรือออกจากพอร์ตเราดีท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากๆค่ะนั่นก็คือเฟดส่งสัญญาณนะคะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเราควรจะปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรวันนี้ไปหาคำตอบค่ะกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ การที่เฟดส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะจะมีผลต่อการลงทุนในตลาดทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คืออย่างแรกเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินที่ตลาดเกินความคาดหมายนะครับ
ค่ะ
คือการที่เฟดบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยตลาดเลยไม่ได้ตอบรับทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
ค่ะ
สิ่งที่ตลาดสนใจก็คือว่าจะขึ้นดอกเบี้ยกลางปีนี้หรือจะเอาปลายไตรมาส3นะครับจะเอาตอนไหนกันแน่ถ้าขึ้นกลางปีนี้เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะเรียกได้ว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นเร็วเพราะว่าการประชุมของเฟดมันยังเหลืออีกหลายครั้งใช่ไหมครับถ้าเกิดขึ้นกลางปีนี้ก็แปลว่ามันก็ยังมีโอกาสที่ครั้งต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกจะเรียกได้ว่าอาจจะประชุมทีนึงก็ปรับเพิ่มขึ้นทีละ
ค่ะ ค่ะ
0.25% อย่างนี้เป็นต้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้การคาดการณ์ทิศทางดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยถ้าขึ้นตั้งแต่กลางปีนะการคาดการณ์ดอกเบี้ยเนี่ยทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันจะเร็วมากขึ้นเช่นปีนี้อาจจะต้องขึ้นไปอยู่ที่ระดับสักประมาณ
ค่ะ
0.8 ถึง 1% ปีหน้าจะอยู่ที่ประมาณสักเฉลี่ยละ 1.7 ถึง 1. เฉลี่ยสักประมาณ 1.6 ถึง 1.8% เช่นเดียวกันส่วนปีถัดไปก็อาจจะกลายเป็น 2-3% อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดีเลย์ขึ้นไปตอนปลายปี
ค่ะ
แปลว่าปีนี้เนี่ยอย่างเก่งก็อาจจะแค่ 0.5% ปีหน้าก็อาจจะไม่เกิน 1.5% ปีถัดไปอาจจะไม่ได้เกิน 2.5% อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่จะขึ้นมันมีผลมากนะครับผมก็คิดว่าตอนนี้ที่ตลาดสนใจก็คือว่า
ค่ะ
จะขึ้นกลางปีนี้หรือจะขึ้นปลายไตรมาส 3 มากกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยการส่งสัญญาณของเฟดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่าเรียกว่าเตือนตลาด เพราะว่าถ้าเราไปดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างดัชนีดาวโจนส์เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันคือขึ้นทำ new high ทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ระดับดัชนีณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นไปเกินความคาดหวังเรื่องของ e a r n i n g ของตัวตลาดหุ้นสหรัฐไปละ
ค่ะ
อารมณ์แบบนี้เนี่ยเฟดจะกลัวเรื่องของฟองสบู่ เพราะเขามองออกว่าถ้าเกิดมันเกิด bubble เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเหมือนตอนวิกฤต subprime นะครับเพราะฉะนั้นดีลแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อสกัดความร้อนแรงของตลาดหุ้นสหรัฐ ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ช้าอย่างที่ตลาดคาดหวัง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมาค่อนข้างเร็วที่ปลาย quarter 2ไม่ใช่ปลาย quarter 3นะครับ
ค่ะแล้วแนวโน้มอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรสุทธิหรือว่า PE ratio ล่ะคะจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ คือในส่วนของเมืองไทย
ค่ะ
นะครับก็คือ อย่างแรกเนี่ยตอนนี้บ้านเราเนี่ยนะครับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ได้กระทบกับบ้านเรามากนักนะครับแต่ถ้าขึ้นจริงๆเนี่ยคือมันกระทบนะแต่ถ้าตอนนี้โดย
ค่ะ
sentiment ไม่ได้กระทบนะครับณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ากำไรตลาดถูกปรับลดประมาณการลงมา หลังจากที่ผลประกอบการในงวดไตรมาส1เพิ่งประกาศกันเสร็จผลประกอบการในงวดไตรมาส1ประกาศออกมาแล้วประมาณ
ค่ะ
2.2 แสนล้านบาทได้
ค่ะ
ต่ำกว่าไตรมาส1เมื่อปีที่แล้วอยู่พอสมควรไตรมาส1เมื่อปีที่แล้วประมาณ 2.4 แสนกว่าๆนะครับพอมันต่ำลงมาแบบนี้เราไปดูไส้ในของการประกาศผลประกอบการเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
5.2 หมื่นล้านใกล้เคียงกับที่คาด กลุ่มพลังงานปิโตรเคมีไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็ที่มันจะมีปัญหาคือกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างบางตัวนะครับกลุ่มวัสดุก่อสร้างบางตัวนะครับกลุ่มอสังหาบางตัวนะครับคือหลายๆตัวเนี่ยกำไรเนี่ยที่มันช่วยกันจนได้ 2.2 แสนล้านบาทเนี่ยปรากฏว่าเราไปเช็คดูที่คุณภาพของกำไรแล้ว มันมีหุ้นหลายๆตัวที่มันเกิดจากการขายสินทรัพย์เข้าพวก กอง Infrastructure Fund หรือกอง Property Fund
ค่ะ
นั้นกำไรที่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็มาจากเนื่องจากรายการพิเศษ มันก็เป็น one time gain นะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพของกำไรมันไม่ได้สะท้อนถึงแนวโน้มในไตรมาส
อืม
2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 และหลาย ๆ บริษัทก็ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วกำไรแย่กว่าที่คาด
ค่ะ
นะครับส่วนธนาคารพาณิชย์แม้ว่าจะเท่ากับที่คาด แต่แนวโน้มของกำไรเนี่ยมันจะไปแย่ในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 จากแนวโน้มของดอกเบี้ยขาลง แบบเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ตลาด
อืม
อย่างที่กนง.ได้ประกาศปรับลดตั้งแต่ปลายไตรมาส1นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันจะดูไม่ดีทั้งปี
ค่ะ
เดิมทีเราคาดไว้ประมาณ 940,000 ล้านนะครับ ตอนนี้เราก็ปรับลดลงมาเหลือประมาณ8ประมาณเกือบเกือบ900,000 เปริ่มๆ900,000 ปรับลดลงมาเรียกได้ว่า
ค่ะ
5%ได้นะครับ EPS เราจากเดิม 103.5 นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 94.7 ขออภัยผมไม่แน่ใจจำผิดไหม98
ค่ะ
103 เหลือประมาณสัก 98 บาทต่อหุ้นนะครับพอ 98 บาทต่อหุ้นแปลว่าฐาน EPS มันปรับลดลง
ค่ะ
ระดับดัชนีปัจจุบันเนี่ยมันเลยระดับ PE relative ตัวขึ้นมา
ค่ะ
นะครับถีบขึ้นมาอย่างเดียวไม่พอเนี่ย upside มันก็จะเหลือน้อยด้วย เพราะว่าเมื่อใช้ EPS ณ ปัจจุบันเนี่ยเราคูณด้วย target PE 15.5 เท่าเนี่ย
ค่ะ
target Set Index ในปีนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 1,530 เท่านั้นเอง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือระดับดัชนีเนี่ยมันใกล้ target มันเลยขึ้นยาก
ค่ะ
โอกาสที่จะลงมันจึงมีมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ทางลงทุนนะคะเขามีปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นอีกไหมคะหรือว่าปัจจัยหนุนอะไรที่เขาควรจะต้องรับรู้เอาไว้
คือปัจจัยเสี่ยงเนี่ยผมว่าเพียบเลยในปัจจุบัน
อืม
นะครับอย่างแรกคือแรงกดดันเรื่องของ
ค่ะ
e a r n i n g ที่มันถูกปรับลดลงนะครับแล้วระดับดัชนีปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ใกล้เป้าหมายนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะปรับลดลงเนี่ยมันมีต่อนะครับอันนี้คืออย่างแรกเราโดนกดดันในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
e a r n i n g นะครับ ปัจจัยเสี่ยงอีกเรื่องนึงก็คือปัจจัยเสี่ยงจากต่างประเทศแน่นอนว่าถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็มันสวนทางกับบ้านเราที่ดอกเบี้ยกำลังปรับลดลง
ค่ะ
นะครับกระแสเงินทุนเนี่ยมันน่าจะไหลออก ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ไหลออกอยู่แล้วแหละบ้างพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับณปัจจุบันเนี่ยนักต่างชาติไม่ได้ขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างหนักไม่ได้ขายเพราะเขามีสถานะการถือครองในตลาดหุ้นไทยเนี่ยน้อยอยู่แล้วน้อยที่สุดในรอบ11ปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าดูที่ยอดปิดโอนแล้วก็เปอร์เซ็นต์ซื้อใน NVDR
ค่ะ
รวมกันแล้วเนี่ยก็ต่ำที่สุดในรอบ11ปีนะครับเพราะฉะนั้นการขายของเขาเนี่ยไม่ได้มีนัยยะแต่ว่า ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยผมไม่ได้กลัวเรื่องของการขายตลาดหุ้นแต่ผมกลัวเรื่องของการขายในตราสารหนี้
อืม
เงินมันจะไหลออกไปเร็วมากขึ้นนะครับเมื่อไหลออกไปเร็วมากขึ้นเนี่ยค่าเงินบาทของเราก็มีโอกาสอ่อนค่าเร็วพออ่อนค่าเร็วตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคขวางในส่วนของโฟลว์ที่จะเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นได้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงตรงที่ว่าสภาพคล่องในตลาดมันจะหายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นเราเพิ่งมีการปรับฐานจาก 1,600 ลงมาแถว 1,500 นะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันปรับลดลงมาค่อนข้างรุนแรงกว่า 30-40% ก็คือพวกหุ้นเก็งกำไรเมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันปรับลดลงค่อนข้างแรงเพราะนั้นเนี่ยแปลว่าเงินของนักลงทุนรายย่อยถูกฟรีซไว้
อืม
นะครับนักลงทุนต่างชาติก็ไม่สามารถเข้ามาเติมได้
ค่ะ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเหลือแต่ผู้เล่นหลักๆเนี่ยอาจจะมีแค่สถาบันในประเทศที่กอดหุ้นอยู่สภาพคล่องมันจะมีน้อย
ค่ะ
นะครับพอสภาพคล่องมันมีน้อยเนี่ยโอกาสที่มันจะเรียกได้ว่า อ่อนตัวลงมาเรื่อยๆมันก็จะมีสูงคือขึ้นยากลงง่ายนะครับแล้วปัจจัยเสี่ยงอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของสภาวะการเมืองในประเทศนะครับภายใต้การบริหารงานของคสช.รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยมันก็ผ่านมา1ปีแล้วเพราะฉะนั้นคลื่นมันก็อาจจะมีมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับคลื่นที่จะเข้ามากระทบนะครับเราก็คงต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยเป็นบวกมากขึ้น ด้วยความที่รัฐบาลอยู่1ปีแล้วแปลว่าอาจจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการลงทุนพวกโปรเจกต์ขนาดใหญ่ของภาครัฐมากขึ้นณปัจจุบันเนี่ยงบทั้งงบประจำแล้วก็งบลงทุนเนี่ยมันมีการเบิกจ่ายเรียกได้ว่าดีขึ้นนะครับอาจจะยังไม่ถึงครึ่งของเป้าหมายแต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เกิด
ค่ะ
ผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยบวกในอนาคตที่รออยู่เพราะสุดท้ายแล้วรัฐบาลน่าจะต้องมีการขับเคลื่อนในตรงนี้เกิดขึ้น นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาได้แต่ก่อนที่ตลาดจะปรับเพิ่มขึ้นผมเชื่อว่าต้องปรับลดลงมาก่อนเพราะณปัจจุบันคือมันติด
ค่ะ อืม
target
ค่ะ
มันก็ต้องอ่อนตัวลงมาเพื่อให้มันเหลือพื้นที่ที่จะขึ้นให้มากกว่านี้นะครับ
ค่อนข้างปัจจัยเสี่ยงมากเลยทีเดียวนะคะค่ะอย่างนี้ขอให้นักลงทุนใจชื้นนิดนึงค่ะหุ้นเด่นตัวไหนบ้างคะที่น่าจับตามองในช่วงไตรมาสที่ 2
ครับ ครับ คือผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันดอกเบี้ยขาลง
ค่ะ
ตลาดอยู่ในช่วงปรับฐานนะครับดีที่สุดเราก็คงต้องเลือกหุ้นที่ผันผวนน้อยนะครับจ่ายปันผลสูงๆนะครับอาจจะเลือกหุ้นพวกเอเชียเสริมกิจนะครับอินทัช
ค่ะ ค่ะ
BTS นะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นชุดหุ้นที่เรียกได้ว่า
อืม
dividend เนี่ยเกินกว่า 6%
ค่ะ
นะครับอาจจะเลือกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของค่าเงินบาทด้วยก็ได้เพื่อเน้นไปทางด้านการส่งออกนะครับเช่น HANA SVI อย่างนี้เป็นต้นนะครับสรุปแล้วก็คือพอร์ตหลักๆเนี่ยคือเราเน้นหุ้น
ค่ะ
High Dividend เอาประโยชน์ในตอนดอกเบี้ยขาลงเอเชียเสริมกิจ
ค่ะ
อินทัช BTS นะครับแล้วก็ตอนนี้ดอกเงินบาทกำลังอ่อนค่าก็เน้นหุ้นส่งออก HANA กับ VNG นะครับ
ค่ะเรามีการให้คำแนะนำกับนักลงทุนนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเขาจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีคะ
คือกลยุทธ์ของนักลงทุนในช่วงนี้เนี่ยผมว่ายังทั้งปีนี้ก็เป็นเหมือนอย่างที่เคยพูดกับผ่านทางรายการแล้วก็อีกหลายๆรายการเนี่ยคือว่าเราก็ควรต้องระมัดระวังการลงทุนไว้เป็นอย่างสูงเพราะปีนี้จะเป็นปีที่เรียกได้ว่าเล่นยากนะครับสาเหตุที่มันเล่นยากก็คือหุ้นไทยเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
5-6 ปีเนี่ย เรียกได้ว่า 200% ละ นะครับขึ้นมากว่า
ค่ะ
200-300% นะครับพอขึ้นมาเยอะแบบนี้เนี่ยมันมีทั้งหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ขึ้นมามากเกินไป
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็หลงไปอยู่ในกระแสเก็งกำไรตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับและปีนี้เนี่ยปัจจัยเสี่ยงมันเยอะนะฮะมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลงทุนของภาครัฐที่ยังไม่เกิด
ค่ะ
นะครับราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแล้วก็ปัญหาที่เราเพิ่งผ่านพ้นไปก็คือปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายหนี้สินภาคครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับสภาพคล่องในประเทศที่มันหดหาย
ค่ะ
นะครับเราก็จะอาจจะหดหายมากขึ้นถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยภาวะตรงนี้มันทำให้ตลาดปีนี้มันเล่นยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปรับแก้นิสัยเราก็คือเรามาระวังมากขึ้น
ค่ะ
นะครับพอร์ตการลงทุนกลยุทธ์ตอนนี้ผมมองว่าควรถือเงินสดเยอะๆ 70% เป็นอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
30% เราอาจจะไปกอดหุ้นที่เมื่อกี้ได้พูดกันไปนะครับ
อืม ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะกลยุทธ์ก็คือเก็บเงินไว้ที่ 70% แล้วก็นำไปลงทุน
ครับ
30%ค่ะแล้วก็การลงทุนนะคะก็คือความเสี่ยงค่ะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบนะคะก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณประกิตมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของการสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันเพื่อที่จะเป็นกลยุทธ์ในการปรับใช้นะคะในช่วงปลายไตรมาส 2 แบบนี้ หลายๆคนบอกว่า PE ratio ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าเทียบเคียงก็น่าจะอยู่สักประมาณ 16 เท่า ดูจะแพงแล้วนะคะ ถ้าไปเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียอย่างญี่ปุ่นเขาอยู่แค่ 13 เท่าเท่านั้นเอง ดังนั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วก็อาจจะมองมุมมอง จากทางด้านของสมาคมนักวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้ามาด้วย เพราะว่ามีการปรับลดเป้าดัชนีในปีนี้ลงมาด้วยจากเหตุผลด้านการเมืองด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เรารู้ข้อมูลเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้สามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม วันนี้เรา2คนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ